พบกับครูแอนอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะครูแอนมีวิธีการดูแลสุขภาพในฤดูหนาวมาให้เด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันนะคะว่าในฤดูหนาวตอนนี้นะคะ เด็กๆควรจะดูแลสุขภาพกันยังไงนะคะ
หลายคนดีใจที่ได้สัมผัสกับลมหนาวในประเทศไทยกันเสียที แต่สิ่งที่มากับลมหนาวๆเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องดีเสมอไปนะคะ เพราะเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณได้ วันนี้เราจึงมีวิธีดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้ ให้แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เรามี8วิธีดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาว ปลอดภัยไร้โรค จากกรมอนามัยมาฝากกันค่ะ 1. เลือกทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ นอกจากอาหารที่ปรุงสุกใหม่จะสด สะอาดอร่อยแล้วนะคะ ยังเสี่ยงพบอาหารเน่าเสีย หรือแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการท้องเสีย ท้องร่วง ได้น้อยกว่าอาหารที่ค้างคืน อาหารที่อุ่นร้อนๆ ยังสามารถให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้อีกด้วยค่ะ 2. ดื่มน้ำอุ่น น้ำสมุนไพร น้ำอุ่นและน้ำสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนอย่างน้ำขิง นอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น บรรเทาอาการหนาวเย็นได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตได้อีกด้วยค่ะ 3. ทานผักและผลไม้รสเปรี้ยว ผักและผลไม้รสเปรี้ยว อย่างเช่นส้ม มะนาว องุ่น ส้มโอ สตรอเบอรี่ มักมีวิตามินซีสูง นอกจากจะช่วยต่อสู้กับโรคหวัดได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ยังช่วยบรรเทาอาการไอ และทำให้ชุ่มคออีกด้วยค่ะ 4. ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แม้ว่าอากาศจะเริ่มหนาว ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราทานไขมันจากสัตว์ แป้งและน้ำตาลเข้าไปมากๆ เพื่อช่วยให้คลายหนาวนะคะ เพราะจริงๆแล้วบ้านเราก็มีอากาศหนาวเย็นได้ไม่นาน แต่ไขมัน แป้งและน้ำตาลที่เข้ามาแล้ว กว่าจะออกไปจากร่างกายมันนานกว่ามาก ดังนั้นควรทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ไปเลยดีกว่าค่ะ 5. ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ เชื้อโรค แบคทีเรียและไวรัสต่างๆ จะไม่สามารถเข้ามาทำร้ายร่างกายของเราให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันเชื้อโรคที่ดีนะคะ เสมือนเรามีทหารที่แข็งแรง และมีฝีมือคอยประจำการอยู่ที่หน้าประตูเมืองตลอดเวลา วิธีที่จะทำให้ทหารเหล่านี้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ 6. สวมเสื้อผ้าให้หนาขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าคนจะหาว่าบ้าเห่อหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากอากาศข้างนอกหนาวเกินกว่าที่เสื้อบางๆที่ใส่อยู่เป็นประจำจะทนไหว ก็ให้รีบไปเปลี่ยนเป็นเสื้อแขนยาวตัวหนาๆ หรือจะใส่เสื้อกันหนาวทับอีกชั้นก็ได้ ทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ คือปัจจัยหลักที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงและไม่เป็นโรคได้ง่ายๆค่ะ 7. ระวังการก่อไฟ บ้านที่ใช้วิธีให้ความอบอุ่นแก่สมาชิกภายในบ้าน ด้วยการล้อมวงผิงไฟข้างกองไฟที่จุดเอาไว้นะคะ ขอให้ระมัดระวังให้ดี เพราะระหว่างที่ผิงไฟอยู่ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ หรือไฟลวกได้ค่ะ 8. ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แก้หนาว เครื่องดื่มที่เป็นน้ำอุ่น และน้ำสมุนไพรรสชาติเผ็ดร้อนเท่านั้น ที่จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายได้ เพราะหากเป็นผู้ที่ร่างกายไม่แข็งแรงเต็มที่ มีโรคประจำตัวที่เราอาจจะรู้อยู่แล้ว หรือเป็นมาโดยตลอด แต่ไม่เคยเข้ารับการตรวจให้รู้ อย่างโรคมะเร็ง หรือโรคหัวใจ การดื่มแอลกอฮอล์แก้หนาว อาจส่งผลให้เสียชีวิตกระทันหันได้นะคะ นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังมีฤทธิ์ไปขยายหลอดเลือดบริเวณผิวหนัง มือ เท้า ทำให้เลือดไหลเวียนดี ทำให้รู้สึกว่าร่างกายของเราอุ่นเฉพาะในตอนแรก แต่เมื่อเส้นเลือดขยาย กลับทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อนได้ง่ายขึ้น และฤทธิ์แอลกอฮอล์อาจทำให้ง่วง และหลับท่ามกลางความหนาวจนเสียชีวิตได้เช่นกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการดูแลสุขภาพในฤดูหนาวช่วงนี้อยู่ในระหว่างฤดูหนาวนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพของเด็กๆ รวมถึงการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ การสวมแมสในการออกไปข้างนอก แต่ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ